สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆ อากาศดีอีกแล้ว ตอนนี้ก็จะพามาดู หน้าบ้านนะคะ พามาดูมีอะไรแปลกๆ มาดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิ ตอนแรกนึกว่าเป็นหญ้านะคะ ที่ขึ้นมาตรง ต้นลิ้นมังกร มันมีลักษณะเหมือนเฟิร์นบางอย่างนะคะ เฟิร์นบางชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูโตกว่านี้นะคะ ยังดูไม่ออกนะคะนี่ เป็นใบหยิกเหมือนต้นเฟิร์น นี่ค่ะ ขึ้นมาตรงนี้นะคะหนึ่งต้นเนาะ น่าจะมีสองต้นค่ะ อันนี้ต้นหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่ง ดูดิเขาก็ สวยดีนะเนี่ย เป็นใบแบบแปลกๆนะคะ อันนี้น่าจะกางใบแล้ว อันนี้กางใบแล้วนะคะ อันนี้คือที่ออกมาใหม่เนาะเหมือนยอดออกมาใหม่ อันนี้ ลักษณะเป็นหยิกๆนะคะ มีตรงนี้อีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่นี่นี่กอนี้อันนี้อยู่ที่จระเข้ด่างนะคะ อันนี้มีหลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆนี่ มีหลายต้นเลยน่าจะเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเพิ่งขึ้นมาใหม่ แปลกดีเหมือนกันแล้วก็สวยดีนะคะ เนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโตแล้วสวยใช่ไหมเราจะทำการแยกกระถางออกไป ถ้าเป็นเฟิร์นนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าใช่เฟิร์นหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่ค่อยคุ้นตาแต่ว่าน่าจะไม่ใช่หญ้านะคะ ถ้าหญ้าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้นเล็กๆ อย่างนี้สามารถถอนทิ้งได้นะคะ ถอนทิ้งได้เนาะเป็นวัชพืชนั่นเอง แต่อันนี้ลุ้นว่าให้เป็นเฟิร์นที่สวยงามเราจะได้ เลี้ยงเขาต่อได้นะคะ เช้าเช้าอากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ออกดอกอีกแล้วจ้ะลิ้นมังกร สรุปผลคราวที่แล้วที่ผสมเกสรไปไม่ติดนะคะเพื่อนๆ ดูจากสภาพไม่ติดนะคะเนี่ยเขา แห้งไปแล้วนะคะ ไม่ติดเนาะไม่มีเมล็ดเลยนะ เรายังไม่มีความเชี่ยวชาญเนาะ ยังไม่มีความเชี่ยวชาญแต่ผสมเกสรคราวที่แล้ว สภาพเป็นแบบนี้เลยไม่ติดนะคะ ไม่ติดถ้าติดจะมีเมล็ดขึ้นตรงนี้นะคะ ถ้าติดจะมีเมล็ดขึ้นตรงนี้แต่ว่าไม่ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่กำลังออกดอกนะคะ มีผึ้งตัวน้อยๆกำลังมา นี่ผึ้งตัวน้อยๆเกาะอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเช้านี้ขอตัว ส่งงานก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ